อย่ากินเยอะขนมปังกระเทียมเดี๋ยวอิ่ม เพราะมันจะมีพวกมันฝรั่งอีกเยอะ สวัสดีนะครับหน้ามันแผลบเลยเพราะว่าอากาศมัน อบอ้าวนิดนึง นิดนึงครับ มันจะได้รู้สึกมีกลิ่น นิดนึงฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ที่เชียงราย นะฮะสวัสดีทุกท่าน มาดูความอิจฉาของพวกเรา เราไม่ใช่รู้จักกันเพื่อเลื่อยเปื่อยนะฮะเราต้องสรรหาความสุข ตอนนี้เรากำลังกินอาหารกลางวันอยู่ที่เชียงราย นะครับ แน่ ร้านนี้นะฮะชีวิตธรรมดาครับเป็นร้านที่ผมชอบที่สุดในเชียงรายผมก็ต้องพาทุกคนมากิน ขอบคุณนะครับ เมนูนี้อะไรครับ
ข้าวไก่กรอบผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
ข้าวไก่กรอบผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้เป็นสเต็กหมู อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นแล้วอันนั้นเป็นอร่อยที่สุด ก็คือ garlic bread นะฮะ อ่า นี่บรรยากาศอันสวยงามของเรา ยังไม่พอนะครับ นี่อีกครับ ถ้าไม่ได้มาคุณณวัฒน์ไม่ใช่แบบนี้นะฮะบอกไว้ก่อน คุณไม่สามารถทำตัวแบบนี้ได้นะฮะ นะฮะ อร่อยสุดสเต็กหมูอย่าลืมกินนะอร่อยมากร้านนี้นะครับเต็มตลอดนะครับ นี่เราอาศัยปิดข้างบนไม่งั้นข้างล่างเราต้องกระจายกระจายเหลือแค่นิดหน่อย เท่านั้น อันนี้ใครนั่งคุณปู เดี๋ยวคุณปูก็ต้องมานั่งสิ ผมนั่งแทนคุณปูแป๊บหนึ่ง คุณดูนะฮะอันนี้ข้าวไก่กรอบนะฮะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ยำวุ้นเส้นอันนี้สเต็กหมู อันนี้ garlic bread อร่อยโคตร ร้านนี้เป็นร้านที่แบบเสิร์ฟตั้งแต่เช้ายันดึก ถ้าเกิดใครไม่ได้มานะพลาดบอกเลยนะ ราคาแม่งโคตรถูกเลยครับ <laughs> ผมจะขายไปทำไมคืออยากเที่ยว <laughs> อยากเที่ยวเข้าใจคำว่าอยากเที่ยวไหม มีใครอยากมาไหมพิมพ์มาเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับแค่ยี่สิบคนพอนะไม่อยากเป็นภาระเพราะไม่ได้คิดรวย ไม่ได้คิดอยากรวยเพราะการกระทำแบบนี้ เร็วๆสัญญาว่าจะให้มาร้านนี้ด้วย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิมพ์มา พิมพ์ด่วน จำนวนจำกัดคุณปูเดินวนๆก่อนขอยืมนั่ง ผมกินข้าวผัดใครกินข้าวผัดมาบอกผมทำไม <laughs> เร็วพิมพ์มาแอดมินอยู่ไหมแอดมิน พิมพ์มาเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครอยากมากินข้าวร้านนี้กับผมมาเลย รวมตั๋วเครื่องบินอาหารที่พัก โรงแรมห้าดาวเจ็ดดาว ราคานี้ขาดทุนนะครับแต่อยากพามาอยากมีอยากให้ทุกท่านมีความสุข เสิร์ฟไม่อั้นนะครับนี่สปาเกตตี
อืม
สปาเกตตี ทุกอย่างอร่อยหมดเลยร้านนี้ถ้าไม่อร่อยมันกระโดดถีบหน้าผมได้เลยนี่พูดตรงๆ
โหนี่เดี๋ยว
การันตีให้เขาเนี่ย
เตรียมเลยเตรียม
อุ้ยจะได้
เตรียมเลย
เตรียมอะไร
เตรียมเลย
เตรียมเลยบรรยากาศนะครับนี่เดี๋ยวเรามากันใหม่สิบ สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายนคุณปูไปนั่งเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายนนะครับใครจะไปพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหนึ่งคนควรจะมาสองคนนะครับ เท่ากับสองให้ด้วยแล้วโอนเงินทันทีตอนนี้นะครับ รวมตั๋วเครื่องบิน ไปกลับอาหารที่พักแบบสไตล์ผม ใครอยากมาไอ้พิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั้นหมายความว่าจ่ายตังค์ด้วยนะฮะ <laughs> นะครับพิมพ์ด่วนนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์ด่วน เนี่ยฮะเดี๋ยวผมไปให้ดูบรรยากาศของร้านก่อนคุณเอ้ยร้านนี้มันสุดๆร้านนี้สุดๆสุดแล้ว สุดที่สุดแล้ว นะครับไม่อยากไปกวนชาวบ้านเขา จะบอกให้กาแฟร้านนี้อร่อยมากบาเลสต้าเก่งมาก นะครับขนมอร่อยมากขนมเค้กอาหารกลางวันอร่อยสุด นี่นี่แอบให้ดู นะฮะ พิมพ์มาเลยนะครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครจะไปสองคนตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับและสอง ไม่กล้าลงไปเลยคนนั่นมาก ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับและสองด่วนเลยนะครับ นะฮะโอนเงินเลยนะครับพี่ แอดมินอยู่ไหม แอดมินอยู่ไหมครับ แอดมิน คุณปูคุณปู โทรหาโทรหาแอดมินให้หน่อยเมย์ก็ได้แพรก็ได้ด่วน ปักหมุดให้พี่หน่อย ตอนนี้เลยนะครับ ด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยใครจะไปต้องรีบโอนเงินเดี๋ยวให้แอดมินดูแลให้นี่บรรยากาศ ร้านนี้เป็นร้านโปรดที่สุดของผม ธรรมดาเขาไม่รับกรุ๊ปนะครับย้ำไม่รับ เพราะ individual เต็มหนักมาก แต่เราขอนะฮะเป็นโซนพิเศษ ปิดเอาไว้เฉพาะพวกเรานี่ นะฮะใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ กรุณามานะครับเป็นรอบสุดท้ายในปีนี้ เร็วๆฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ผมมาเป็นเพื่อนดูแลทุกท่าน ทริปนี้ขาดทุนเละ แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการขอบคุณก่อนปีใหม่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่กวนแล้วครับ หลังเสร็จมิสแกรนด์เราจะไปอเมริกาประมาณเดือนหนึ่งส่วนตัว ใครจะมารีบมานะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองผมว่างแค่สามวัน ชีวิตธรรมดาครับ อยากจะพาลงไปข้างล่างแต่ไม่กล้าเพราะว่า คนแน่นเอียดเลย ยิ่ง หลังนี้ยิ่งแน่นใหญ่เลยนะฮะเขามีสองหลัง นะฮะ อยู่เชียงรายนะครับอยู่เชียงรายใครจะไปนะครับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แอดมินปักหมุดให้หน่อยนะครับแอดมินปักหมุดให้ด้วย แอดมินปักหมุดให้ด้วยนะครับด่วนจีเลยนะครับ แอดมินปักหมุดให้ด้วยแอดมินอยู่ไหม แอดมินอยู่ไหม แอดมินอยู่ไหม แอดมินอยู่ไหมครับเร็วๆ <laughs> สวัสดีครับ แอดมินอยู่ไหมครับ นี่ ร้านน่ารักมาก แอดมินอยู่ไหมแอดมิน แอดมินอยู่นะครับ แอดมินช่วยดึงคนที่พิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ นี่ ถ้าข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอีกตึกหนึ่งนะครับสวยมาก เราจะเดินทางกลับมาที่นี่วันที่สิบ สิบเอ็ด และสิบสองพฤศจิกายนนะครับ ที่กำหนดวันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าผมว่างสามวันนี้พอดี อยากจะมารับใช้ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงที่ให้กำลังใจเรามาตลอด นะครับใครอยากมาท่านละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบพิมพ์คำว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหนึ่งท่านนะครับ ต่อหนึ่งท่านอยากให้มา ครอบครัวละสองท่านนะครับเพราะต้องนอนด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นใครพิมพ์เก้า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 แล้วกรุณาไปหาเพื่อนมาด้วย เพราะโรงแรมต้องนอนด้วยกันเป็นห้องคู่นะครับ โอนเงินทันทีนะครับจะปิดกลุ่ม มาน้อยๆมาด้วยรถตู้สบายๆที่นี่นะฮะใช้รถตู้ แต่มาจากกรุงเทพด้วยเครื่องบินนะครับไปกลับด้วยเครื่องบิน ทุกอย่างอร่อยมากร้านนี้ นี่ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปกินข้าวแล้วพิมพ์มาเลยครับ เก้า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 ใครจะมาด้วยพิมพ์มาเลยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอนเงินทันทีนะครับ อันนี้แหละครับเชียงรายครับร้านอาหารที่ผมเลือกมา ใครโอนเงินแล้วกดหนึ่ง ใครโอนเงินแล้วกดหนึ่งนะครับ จะพามาลุย ทุกร้านที่ผมพามาเป็นร้านแปลกและดี เมื่อวานเป็นอาหารจีนเซเป็นอาหารจีนยูนานอร่อยมาก ดอยแม่สลอง ใครโอนเงินแล้วพิมพ์หนึ่งครับกดหนึ่งให้เห็นนิดนึง โอนทันทีนะครับเลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างโอนได้เลยนะครับนี่อาหารอาหารอาหาร น่ากินมาก ใครโอนเงินแล้วกดหนึ่งนะครับ เลขที่บัญชีลอยขึ้นมาแล้วนะครับรวมที่พักรวมทุกอย่างครับ ไม่ต้องติดเงินมาเลยครับ โรงแรมห้าดาวครับตั๋วเครื่องบินไปกลับ ราคานี้ไม่ได้กำไรหรอกครับแต่อยากให้ทุกท่านได้มา นี่ นี่ร้านนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกผมไม่บอกอยู่ไหนนอกจากคนที่จะมาเท่านั้นถึงจะได้เห็น ใครอยากฟินหลังโควิดมาเดี๋ยวนี้ ใครอยากมากับผมมาเดี๋ยวนี้ ราคาท่านละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิมพ์ด่วนครับ พิมพ์ด่วนและโอนเงินทันทีนะครับ ถ้าใครอยากนอนคนเดียว ก็เพิ่ม สามพัน บาท เพิ่มแค่ สามพัน เอง สวยมาก นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ใคร นะครับที่พิมพ์ เก้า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  ชวนเพื่อนมาด้วยใครก็ได้นะครับอีกท่านหนึ่งจ่ายเพิ่มอีก เก้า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  นี่แหละ จะได้นอนด้วยกันนะครับเพราะโรงแรมริวารีของเราเป็นห้าดาวต้องนอนห้องละสองคน พิมพ์พิมพ์มาเลยครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อืมอาหารอร่อยมาก ไปกินละ อร่อยไหมครับ โอ้โหประสานเสียงมากเลยฮะ หมดเลยยังไม่หมดยังเหลือเยอะแยะเลย บรรยากาศเป็นเลิศอาหารก็เลิศกินละ กินมั่งกินมั่งอร่อยไหม อร่อยมากเลย เอาแน่นอน กินหรูอยู่สบาย อืม สุดท้ายแล้ว ต้องไปมันเกินราคาคุณตาแล้วคุณพี่ พูดจาเพราะมากเลยเราไม่ได้สนใจค้าขายครับเราสนใจ community ของเราฮะ เราสนใจความสุขของพวกเราครับ เราไม่สนใจฮะเงินทองหาแป๊บเดียวก็ได้ใช่ไหมฮะคุณพี่ คืนความสุขให้กับประชาชนขนาดแท้ไม่ใช่ร้องไปวันๆหนึ่ง เจ็ดปีแล้วยังไม่รู้จักคืน คืนสักที แต่คุณพี่
ใครยังไม่จองรีบจองเลยนะคะ
อุ๊ยตายแล้ว
รีบจองเลยค่ะ
เรียกชื่อคุณอะไรฮะ
เออบอกดีไหมนะ
บอกที่เราเป็นคนจริง
ชื่ออาพรค่ะ
เออเราเป็นคนจริงเราจะกลัวอะไร คุณอาพรเธอเป็นคนน่ารักมาก
เขาเสียบ
เธออยู่ในรถเธอชมแต่รัฐบาลทั้งทางเลยอะ ชมนะเราชมเราไม่ได้ว่าอะไรเลย กินเยอะๆนะเวลาอยู่ในคุกแล้วไม่มีกินนะอุ้ยโทษ <laughs> อันนี้อันนี้อร่อยอ่ะ พี่อาพรยังไม่ได้กินเลยข้างหน้า อร่อยมากสปาเกตตีอร่อยจริงๆ ที่นี่นะผมบอกเลยว่าผมอยากจะพูดว่าอร่อยทุกเมนูแต่ผมก็ไม่เคยกินทุกเมนูเพราะมันกินไม่ไหวจริงๆ อร่อยมากโดยเฉพาะขนมเค้กขนมเค้กเนี่ยแต่ต้องมาบ่ายๆนะ อือฮึ ใครอยากมาพิมพ์มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้เนี่ยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โคตรถูกเลยอ่ะ
โคตรถูกเลย
พิมพ์มาดิ เนี่ยแล้วเดี๋ยวทริปนี้มี
สามหมื่น
มีนางงามมาด้วยดูดิเห็นไหม
สามหมื่น
เหมือนมิสทีนเลยนะเออหน้าตาแบ๊วแบ๊วเลยเหมือนขวัญอุสามณีเลยอ่ะอืม นะฮะ เอาเร็ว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  อย่าช้า ด่วนด่วน นี่เดี๋ยวนี่ต้นนี้ผมกินเพราะผมกินอาหารจานเดียวง่ายๆกินง่ายๆอาหารจานเดียว ตายละน่ากินจังเลย นะครับอ่ะใครจะมาเร็วๆใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ สองหมื่นก็มาไม่ได้นะนี่จัดให้นะ ไม่ได้อยากขายไม่ได้อยากได้กำไรหรอกอยากพาทุกคนให้พ้นทุกข์ เข้าใจไหม จัดให้แบบบ้าบอคอแตกอ่ะเอออยากให้พ้นทุกข์เราอยู่กันแล้วทุกข์มากเกินไปแล้วนะโควิดก็ทุกข์รัฐบาลก็ทุกข์ อะไรก็ไม่รู้มีแต่เรื่องทุกข์ๆมาแบบเนี้ย มีเงินก็มาใช้เนี่ยแหละอ่ะใครอยากมาพิมพ์มาเก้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 า แชร์ด้วยแชร์แชร์แชร์ แชร์ด่วนๆเราจะล็อกพื้นที่นี้รอทุกท่านเหมือนเดิม บอกเลยนะถ้าไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่นะฮะใครที่จะมาก็จะเป็นที่นี่เหมือนเดิม เพราะเราต้องจองไว้ล่วงหน้าเลย นะฮะวันที่สิบสองเจอกันเนี่ยมื้อเที่ยงเที่ยงแบบเนี้ย อ่าใครอยากไปพิมพ์มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า น่ารักค่ะเหมือนดาราจริงๆเขาบอกหนูน่ารักค่ะหนูหันมาอีกทีดินั่นไง ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อปินน่ารักเห็นไหมล่ะ อ่ะใครจะติดต่องานก็ติดต่อผ่านมาได้ทางเพจคุณณวัฒน์นะฮะจะคิดค่าหัวคิวก่อน อ่าโอเคเผื่อใครเขาดูอยู่เขาอยากได้ดารา หน้ากลมๆไม่ใช่หน้ากลมๆอะไรนะตากลมๆอ่า ไปไปพิมพ์เลยเก้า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 เร็วๆคนละนะแนะนำให้มาครอบครัวละสองคน จะได้นอนโรงแรมด้วยกัน มัวแต่บอกว่าคุ้มมากคุ้มมากไปค่ะพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณณวัฒน์จะดูอยู่เร็วๆ ด่วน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  พิมพ์มาขอบพระคุณนะครับมาแล้ว garlic bread ของผม นี่สุดยอด ถ้าใครมาแล้วไม่ได้กินขนมปังกระเทียมร้านนี้ถือว่าตายเขาทำสดๆนะฮะ อาย อาย พิมพ์เร็วๆ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิมพ์ก่อน อือหือ อร่อยมาก อร่อยมาก อืม นี่ เป็นรอยปากแหว่งเลยเห็นไหม อืม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณพัฒนะ โอนเงินได้เลยนะอย่ามาวอแวร์นะ ชาวประชาธิปไตยและรักความสุขความเจริญอย่างพวกเราโอนเงินไม่ผิดหวัง ร้านนี้นะครับ เชฟบริกรบาริสต้าทุกคนแบบฝีมือเยี่ยม คัดมาหมดเลยนะฮะ เยี่ยมจริงๆนะเขา train ไว้หมดเลยเป็นเด็กรุ่นใหม่หมด แล้วถามทั้งร้านน่ะ โอ้โหแบบเป็นเด็กสมัยใหม่หมด ใครอยากรู้ว่าที่นี่ที่ไหนต้องมาด้วยกันนะครับเป็นความลับ <laughs> อร่อยมาก ถ้าใครไม่ได้มากินขนมปังกระเทียมร้านนี้ตาย อันนี้เมนูกลางวันผมนะครับตั้งได้เลย
สลัดปลากระพงย่างนะครับ
นี่เรียกว่ากินสลัดนะครับ อือหือ อือหือ ผมกินอย่างเดียวสลัดวันนี้ ตาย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  ยั่ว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  ปลากระพงย่างสลัดปลากระพงย่าง กินสลัดจานเดียวแล้วจะไม่อ้วน
แชร์
ไม่เป็นไรหนูเอาไปเลย
แชร์
อะไร
สปาเกตตี้ผัดไข่เค็ม number one
โอ้ ไม่เป็นไรหนูเอาไปก่อน เฮ้ยเหรอ
พี่ไม่แชร์หรอ แชร์สิคะ
นิดนึงเอา อยากลองกิน
อร่อย
โอ้ยโคตรอร่อยเลยร้านเนี้ย
ยังไม่ได้กินเลย
เนาะ อ่ะเอาไปแค่นี้ อ่ะโอเค thank you ครับ
คุณครูขอคำหนึ่งอยากจะลองว่าเฮ้ยมันอร่อยอันอันนี้
อร่อยจิ๊บเป่งเลย
เอาคำเดียว
อืม มาใครจะมามาเร็วๆพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด่วน รับจำนวนจำกัดนะไอ้ที่พิมพ์พิมพ์แล้วไม่โอนนะตัดสิทธิ์หมดแล้ว
ไม่ได้ ไม่เอา ต้องวางไว้เนี่ย คนละช่วง
ได้ยินเสียงกรอบจริงๆอร่อยมาก พิมพ์มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด่วน ด่วนที่สุด แล้วโอนเลยนะอย่ามาช้าอย่ามาวอแวร์ราคานี้เจ๊งแต่อยากให้ทุกคนมา จะได้รู้ว่าสวรรค์มันมีจริงแถวนี้ เร็วๆมาเป็นเพื่อนก่อนที่ผมจะไปภูเก็ต ขึ้นสวรรค์ก่อน นี่คุณดูสลัดสิโอ้ my god สลัด กินอย่างเดียวสลัด ดูสิ โอ้ my god ปลากระพง อือหือ ส้ม อืม อร่อยจะเป่งเลย พิมพ์หรือยัง เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาท เร็วๆครับเร็วๆอือหือใส่มะม่วงด้วย ติดตามจากสวีเดนอร่อยมาก อือหือ สปาเกตตี้ผัดไข่เค็ม สปาเกตตี้ผัดไข่เค็ม อืม อืมอร่อย ไปแล้วปิดไลฟ์ดีกว่าอร่อยมาก คืนนี้เจอกันสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ราคาพิเศษวันฮาโลวีนสองทุ่มเป็นต้นไปอยากได้อะไรตั้งราคาเองได้เลยครับ คืนนี้แจกเละครับวันผีหลอกครับ วันฮาโลวีน night นะครับเย็นนี้เจอกันสองทุ่มนะ
อยากได้อะไรตั้งราคาเดี๋ยวละเดี๋ยวก่อน
อยากทำอะไรทำเลยครับ นะฮะ อยากทำอะไรทำเลยครับเย็นนี้เป็นวันฮาโลวีนนะครับทุกอย่าง
บอกว่าพรุ่งนี้
ทุกอย่างแทบจะแจกฟรีฮะ
เซรั่มหนึ่ง
สองทุ่มนะ
เซรั่มหนึ่งร้อย
ใครจะไปภูเก็ตเอ้ยใครจะไปภูเก็ตภูเก็ตผมไปวันที่สิบห้า
หนึ่งร้อยคูณสิบ
นะฮะแต่ใครจะมาเชียงรายสิบ สิบเอ็ด สิบสองมาย้อมใจก่อนไปภูเก็ต นะมาย้อมใจก่อนไปมากินอะไรดีๆมาดูบรรยากาศดีๆก่อนไปภูเก็ต นะจ๊ะนะจ๊ะอีกแล้ว รำคาญมากนะจ๊ะ นะฮะสวัสดีทั้งเก้าร้อยสิบสามคนปปปคืออะไรอ่ะ สามปเหรอไม่เข้าใจ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากมาชาร์จตัวเองชาร์จความรู้สึก มีความสุขมาเลยครับ พิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประสบการณ์ที่คุณแบบเลอค่าที่สุดแล้วสรร เลือกสรรโดยผม จัดการให้คุณอยู่กับผม ครั้งหนึ่งจะมีคนคุณณวัฒน์เป็นคนใช้อะเอาไหม ใช้ผมได้สามวันน่ะ ไม่คิดเงิน อือหือสปาเกตตี้อร่อยมาก อือหือ ไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมโอนเงินนะ ใครไม่โอนนะอดนะ